ครับมาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหไซส์สวยแล้วครับ กัดอีกแล้วครับหมายเดิมนะครับ ปลาเยอะจริงๆครับ ส้มนะครับมันใช้สีดำนะครับ นี่ครับแต้มที่สองมาแล้วครับโอ้โหไซส์ ไซส์มินิแล้วครับ เต็มปากเต็มคำครับโอ้โหกิน มาครับหมายแต้มครับ แต้มที่สามครับโอ้โหเต็มปากเต็มคำเลยครับ สายปอกครับมาครับแต้มที่สี่ครับโอ้โหไซส์ ไล่เรียงกันเลยครับ ไซส์แวนไซส์แวนครับไซส์ปลาเค็มครับส้มนะครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับอยู่ครับอยู่ กัดแล้วครับกัดแล้วครับอยู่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 ครับมาแล้วครับโอ้โหไซส์สวยครับหมายเดียวเลยครับ มา ได้แล้วครับ ไซส์สวยครับ โอ้ยมาแล้วครับแต้มแรกครับ เออ หูตาต้องไวนะครับหมายนี้ มาครับแต้มแรกครับ เออหมายเดียวพัวเลยครับ อีส้มอีส้ม ของดีเมืองเพชรครับ อ่าหมายเดิมๆเนี่ยหมาย ปลาเยอะจริงๆครับเนี่ยสภาพหมายครับ เนี่ยครับหูตาต้องไวนะครับ ปลาที่ออกหากินตอนเช้าเนี่ยอยู่ตามพุ่มหญ้าพุ่มอะไรเนี่ยให้สังเกต น้ำที่มันมีคลื่นออกมาจากพุ่มหญ้าเลยครับ เนี่ยครับมีตัวไปโดนครับ แต้มแรกมาแล้วครับ เช้าเช้า ครับ ครับมาแล้วครับแต้มแรกครับโอ้โหไซส์สวยแล้วครับ กัดอีกแล้วครับหมายเดิมนี่ครับ ปลาเยอะจริงๆครับ อีส้มนะครับมันใช้สีดำนะครับ อีส้มอีส้มของดีเมืองเพชรนะครับเหยื่อออสเพชรบุรีฟิชชิ่งนะครับ ของเขาดีจริงๆครับ แต้มสวยแล้วครับเดี๋ยวย้ำทุกภาพครับ เช้าๆเนี่ย ไม่ไม่พลาดนะครับ กัดแล้วครับโอ้ กัดแล้วครับโอ้ย ติดครับติด กัดแล้วครับ กัดแล้วครับโอ้ยหลุด คาย โหพายฟ้องเลยครับ ตัวเบลเลอร์เลย โอ้คาย ว่าแล้ว นะ พายฟ้องเลยครับใหญ่ด้วย โหวิดทอยเลยครับมามาครับแต้มครับ โหเต็มเต็ม อ่าฮะแต้มที่สองครับ ภาพหมายเดิมๆครับโอ้โหกินเต็มเต็มนะครับ เต็มเต็มคำเต็มปากเต็มคำเลยครับอีส้มครับ สภาพหมายกันเดิมเลยครับ น้ำตื้นนิดเดียวครับน้ำตื้นแค่ตะตุ่มเอง เนี่ยสายเนี้ยเยอะเลยครับแถวเนี้ย มาแล้วครับ แต้มที่สองครับ นี่ครับแต้มที่สองมาแล้วครับโห size size mini แล้วครับ เต็มปากเต็มคำครับโหกิน กินแบบไม่ระวังเลยครับกินแบบ เต็มเต็มนะครับเนี่ยครับเหยื่อส้มครับตัวขนาดนี้นะครับยังกินเลยครับ เบ็ดหนึ่งโอเนี่ยครับ แต้มที่สองครับ แม่เสียดาย เสียดายแต้มตัวใหญ่นะครับไซส์โลนะครับ พอช่วงจังหวะที่มันวัด มันคายแล้วก่อนครับโอ้โห ตัวนั้นน่าจะเป็นโลครับ ก็เอาไซส์นี้ไปก่อนดีครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับ กัดกัดกัดเต็มเต็มกัดเต็มเต็ม หาย โอ้ยปลา โอ้ยปลาลอยครับมาอีกตัวแล้วครับโอ้โหเป็นไงครับแต้มที่สามครับ โอ้โห นิ่มๆครับเมื่อกี้ก็กัดพลาดครับ เนี่ยครับสภาพหมายเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้พลาดไปทีแล้วก็ซ้ำอีกตัว เต็มเต็มแล้วเต็มปากเต็มคำครับอีส้มครับ มาครับหมายแต้มครับ แต้มที่สามครับโหเต็มปากเต็มคำเลยครับ สายปอกสายปอก สายปลาเข็มนะครับวิทวิทปลาหมอเลยครับวิทเปลวเลย สภาพหมายก็น้ำตื้นครับร่องน้ำครับเนี่ยไซส์เนี้ยเยอะนะครับแต้มที่สามครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันครับนะครับ อยู่ครับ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 มาแล้วครับโอ้โห ตัวเล็กนี่ดุจริงๆครับ อ่ามาแล้วครับ ลงจากหญ้า ให้ตีขึ้นหญ้าแล้วครับ คือมันเกาะหญ้าทางนู้นนะครับที่เห็นเห็นนะครับ ตีลากลงลากลงนะครับ นี่ครับมีตัวเป็นโดนครับ ได้ไปแต้มครับแต้มที่สี่ครับ ตีขึ้นหญ้าครับลากลงลากลงถ้ามันมีตัวครับโดนแน่นอนครับ เดี๋ยวขอย้อนทึกภาพครับ ครับมาครับแต้มที่สี่ครับโอ้โหไซส์ ไล่เรียงกันเลยครับ ไซส์แว้นไซส์แว้นครับไซส์ปลาเค็มครับส้มนะครับ ใช้สีดำอยู่เหมือนเดิมนะครับ กับหมายข้างทางครับมีเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ เป็นหมายธรรมชาตินะครับไม่ใช่ปลาบ่อนะครับเห็นว่าได้ทุกวันทุกวัน ไม่ใช่ปลาเลี้ยงหรือปลาบ่อนะครับเป็นหมายธรรมชาตินะครับ หมายนี่ปลามันเยอะครับคะคะกันไปครับมีเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ ดีครับ เดี๋ยวเจอกันครับ